ท่านประธานคะมีข่าวลือหนาหูค่ะว่าการเจรจาลับกรณีเหมืองทองอัครา ที่ปกปิดเงียบสงบได้จบที่ลุงตู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งข่าวลือนั้นก็ดูแล้วเหมือนจะมีเค้าความจริงเพราะว่าถ้าเราไปดูในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 นะคะกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมไม่ได้มีการตั้งงบประมาณเพื่อต่อสู้คดีนี้เหมือนปีที่ผ่านๆมาค่ะ แสดงว่าการเจรจาระหว่างบริษัท Kingsgate กับประเทศไทยกำลังจะจบลงภายในปีงบประมาณ 2564 จริงตามข่าวลือที่ว่าใช่หรือไม่ ถึงไม่ต้องตั้งงบประมาณไว้ใช้เจรจาในปีต่อไปแล้วแบบนี้ขอให้พลเอกประยุทธ์ค่ะได้กลับเข้ามาในสภาแล้วก็ตอบกับสภาแห่งนี้กับพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้เรื่องถึงไหนแล้วคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ดิฉันได้ทราบข่าวว่ารัฐบาลไทยและบริษัท Kingsgate จะหารือร่วมกันเพื่อนัดวันออกคำชี้ขาดหรือว่า Award ในช่วงต้นเดือนเมษายน 2564 ที่ผ่านมาแต่ว่าตั้งแต่ดิฉันอภิปรายไม่ไว้วางใจไปนะคะผ่านมากว่า 3 เดือนค่ะพลเอกประยุทธ์ไม่เคยตอบคำถามดิฉันแม้แต่คำถามเดียวและไม่เคยชี้แจงกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาและหลังจากนั้นก็ยังมีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปกปิดข้อมูลอย่างแน่นหนา ไม่มีทางที่ประชาชนจะทราบถึงความคืบหน้าใดๆได้เลย ช่วยตอบหน่อยค่ะว่าที่ดินเกือบ 600,000 ไร่ที่ท่านไปสัญญาว่าจะยกให้บริษัทเอกชนต่างชาติเข้ามาสำรวจแร่และทำเหมืองทองคำเพื่อแลกกับการถอนฟ้องคดีสรุปแล้วท่านจะดำเนินการต่ออย่างไรคะ หรือถ้าท่านไม่ยกให้เขาแล้วแล้วยอมแพ้คดีท่านจะเอางบประมาณส่วนไหนไปจ่าย ท่านประธานที่เคารพคะตอนที่พลเอกประยุทธ์ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินเพื่อสู้คดีตัวเองสามารถเอาไปใช้ได้โดยไม่ลังเลค่ะแต่พอเป็นเงินที่ต้องเอามาสู้โควิดให้กับประชาชนกลับพยายามใช้อย่างประหยัด